แม่นบ่น้ำมือ
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนบ่ายพี่น้องเอ้ย มาตำบักหุ่งมื้อนี้กินข้าวเที่ยงเฮา
ซื้อมาให้
ตำบักหุ่งปิ้
เอาไปเกลือเจ้า
งจาม เนื้อ
ที่เขาบ้าง
นี่กระทิน มาแต่เฮือนยาเซิน หลายหลายดุกดุก
ต้นตัวใดต้นไปหักของเรานะ
โอ้ยบ่ต้องนับเลยหลายหลายต้นของเรานะ บ่ได้อึด
คนบ่มักกินนะมันอยากสิมักเกิดแต่จะมัก
มีอยู่ทุกแจ้ทุกหัว
แต่ว่าคนมักกินคือเฮานี่บ่เหลืออีสังก็บ่เกิดให้กิน
กำลังไปปลูกอยู่ต้นนี้ค่ะ
ไปปลูกน้ำ
จักสิเป็น
กระถิน
คันน้องบ่
บ่เป็นดอก ปลูกอยู่เดี๋ยวนี้กำลังปลูก
บ่มักกินทันใดนะ
มากินไปได้บ่เนย อ่ะย่อไปเนยลองย่อมึงดู
นะคะ
ความบ่ได้กินได้ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องพอดีมาหำหน่อยนอน
เอาบ่วงมาหน่อยครับ
บวง
จบเสียบ่ได้มาใส่เนาะ
พอแล้วมันคมเลย
ผมบ่วง ไอ้ไอ้หน่อย
กินกิน
อ่ะเอามา ยิบเขา
สบายดีป่าลุง
สบายด
สวัสดีพี่น้องกินข้าวเที่ยง
ี
นะจ้าเอาบ่วงมาหน่อยเถอะ
บวงอะไร
กิน ขั้นหนึ่งก็ได้
ใช่ดิ
โอ้ไปของยุ่งที่ก็มันเป็นสี
เป็นอย่างเงี้ย นี่ก็เมียงแล้วค่ะ
ไอ้ลูกนุ่มดีนะ
อืม อุ้ยบ่เพื่อนเฮา
ฮะ
เป็นต้นนะก็กล้วยนะ
พอเมียงแซ่บ
หากเพื่อนเป็นหมาก
เอาสวน
จะมาเก็บแถวถึงได้เบิ่ง
เอาไปจูบกัน
ยำก็บ่อยากได้
เอาไปทางกัน
อืมเห็นไหม
ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยง
สวัสดีป่าลุง
ตำปีกระเหมี่ยงบ่
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเด้อเบิดสุขทุกคน มาถ่ายจ้างโลกคงงอกบอก
เป็นเขาพี่หน้าก็เขา บ่เคยได้เกิดจริง
นี่จะเป็นอ่อน
เอากลับมากิน
เนาะ มื้อนี้ได้รับข่าวดีจากป้าทางฝั่งไทยเพิ่นโอนเงินมาเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้อง รอบหนึ่ง เพิ่นฝากมาทั้งเบิด700 บาท
สบายดีป่าลุงป่าลุง
700 บาทนี่เพิ่นให้ค่าน้ำมันบ่ดาวเพิ่นว่า100 บาทค่าน้ำมัน
ข้าวห่อในเงาที่แป้นมันทอดไข่ก็ได้โหดเกิน
ของบ่ดาว เอานั่ง
ฮะ เหยียบแป้นเท่านั้นตีสิพุ่ม
ฮ้อนบ่
ปันมาทางชาไปชื่อบึงนะ
หัน
อีก200 บาทนี่ค่ะบอกว่าเป็นของไทยเนาะเดี๋ยวตอนแรกก่อน200อันนี้เพิ่นฝากให้พ่อปู่พี่น้อง200 บาทเป็นครั้งแรกเลย นี่ ฝากทางฝั่งไทยฝากให้เจ้า 200 บาท
บอกเพื่อนขอบใจเพื่อน
ขอบใจพี่น้องเอ้ย
ให้เราให้รวยค่ะ
เงินในใส่จ้ะ
แล้วก็
อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรง
สาธุ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
แล้วก็เท่าแม่น้ำ200
มีอะไร
บาท เท่าแม่200 บาท
อย่าหับไปเด้อ หายอยู่ที่ไม่แห้งหายหลับหายรวยเด้อเงินใส่เงินสิทองใส่ทองเงินแล้วกองทองแล้วมาร่ำรวยร่ำรวยอยู่ดีไม่แห้ง
สาธุ
สาธ
ลำด้วยลำด้วยเด้อ
ุ
ไม่แห้งจ้า
ป่าเด้ อ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อ
เขาอยู่ล่าง
กินเลย
อืมเอาขนาดไหม
เป็นไหค่าน้ำมันบ่ดาว100เนาะ
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อคุณป้า
อีก200นี่มาแรงเจอก็สิเอาใหาย
หนาวบ่
ฮอน
หนาวบอกสิฮ้อนเขา
ฮอนแล้วแต่มันเสียขึ้นยาว
ห้องเสียแค่ยาว
อืม
ตื่นเลย
มาถึงแล้ว
เงิน เงินร้อยเงิน มันบ่อยากลุกหรือมันบ่เห็นฮะ
ที่จะตำหุ่น อุ่นแล้ว
มันสิลุกตอนที่เขาที่แท้มันหูจักมันบ่ มันไม่ผัดได้
อืม
มันสิกินอาหารบ่
น้ำไฟน้ำน้องเนยไปเลย
เตรียมคือเถาโลดน้ำ
ใส่น้ำแข็งอยู่ติ๊กเลย
เขาเตรียม เนี่ยติ๊กเคี้ยวบ่ เอาเนื้อยาแล้วบ่
ยัง
หน่อย
เฮ็ดจะไป
เออ
เนี่ย
เผ็ดบ่
เป็นแห้งบ่
ผู้นึงได้ก็ต้องผู้นึงได้แล้วใส่น้ำนะ
ดวง
เอาเด็ดถูกจะเอา เอาลูก
นี่คนหน่อยเจอแล้ว
เออ
มันเด้อมันเด้อ
หยิบเอาน้ำแข็ง
อีกอะไร
เออ
นอน ขึ้น
ร่มกับมีความจะดีโอ้โห
ไปเลยนะไปน้องไปน้องไปสิ
มันจะตกอยู่ที่แมลง
เอาซื้อ
ตกใจซื้อบ้านเนี่ยเขาจะว่าอ้าว คนสิมีแต่ไม่สีแรกนะมันสิเบิดคนพอ เลยกินข้าวยกว่าไป
ยังอันนี้นะ
จนเลือดเลือด
ต้มเลือดเนี่ยอุ่น
แค่ได้ คอยดี
ใช่เหรอตื่นเลย แกมาก็แกล้งกันตื่นเลย
โอ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
นี่ไปยินมาจากนอนเนาะ หาไปขี่รถอยู่ตารางก็บ่ได้ไม่แต่จากบื้อลงไปดิน
เห็นไอ้ไพ่น่ะ
สิไปดินอยู่ในผลิตได้มันหักห่อน ทานแล้วก็อยู่ให้
เอาเนาะ
โอ้ไปจับน้องแข็งลงนะ
ตอนน้ำนะ
ไปเลย
อันนี้ไปใส่ปากหาวันนี้ น้ำเนี่ยให้กินก่อนบ่
โอ้ย เกือบเอาผิด
เออมาจากเบิ่งเขาที่ขานี้
ปิ้งปิ้งเลยค่ะ
นี่มาน่ะนะ
ที่บ้านนาเลย
ลำดีลำดี
เป็นบ่อย
จาม
อับเอ็ม
ตาม
กระทิงคนมันเป็นต้น
ไม่
โอ้ดกอีดีเลย
น้องใช่ก่อนจำคน
ถ้าเป็นคนอาหาร
เงยปีนอะไร
ของแง่เชิญนะบ่นี่
อืมจะไปเห็นภาพแงะแล้ว
โอ้จะพอจะเห็นข้าวแง่ บ่เห็นอยู่ในใจ
เอามาแกล้งแล้วปลูกไว้
กระเชิญนะ
แล้วปลูกไปงามไปผักอ่ะ
กันแกงแบ่งให้เรากินแน่ ก็แกงบ่อยากเกะกว่า
ว่ากับบุคคลอยากกินบ่ได้
กระเพาะ
มันกะทิ
ที่เราคิดอีกทำกิน
คนหาไม้เราไปเลย
คนนะ
ไม่ว่า
มาขายให้เราเหรอ
เจ้าละมาให้แล้ว
อืม
เราบ่มักแกงหรอกมาให้เอา เราบ่ได้สั่งนะมันเอามาให้มันบ่มีทางไปเลย
คนนะ
เอามาให้แล้ว
พยายามแรกหัวหยาดกันเหมือนเนาะ
แล้วก็เอาเงินให้ก็มันถึงอยาก สั่งหามาแล้ว
เฮ็ดเด้ อย่าขายบ่เฮ็ดมื้อน่ะ ลูกให้เรา
ขายก็ไปขายให้แม่ในวัดนั่นแหละมึงมองขาย
ที่บอกโยนะเกือบครบอุทับ
อืม
โอ้ยมันมักหยอกประตูหัวมันก็จะเกลือมือเลยมันหยอก
เออ มาเคยหยอกนั่นแหละ
มาเหยหยอก
มันครบ
มันหยอกมันเต้นใช่แล้ว เดี๋ยวบอกเขาหยอกยังน้อยมันเท่าว่าจะหยอกจะหยอกมันเท่า
ใช่เหรอ
มันโตแล้วก็เลยเรียกขับมันหยอกตัว
ยังตอนเอ้ยยังหน่อยอ่ะ
เออ
เลยหยอกจ้ะ
ถ้าเขาหยอกเบิดนะ
ไม่
เอาเลยค่ะ
ไม่เท่าหาม
ป่ามันห้าม
เธอก็จะหยอกเธอเธอกับอะไร ก็หันซีอุ้มพายมันอยู่ มันดื้อ มันถามว่า
อุ้มมันแต่ยังหน่อยๆพอ
หาหยอกมันดื้อเขาว่า เรื่องพระเจ้าข่าวมันคือจนตาย18 ปีมาครบ
ตายได้พันบักใหญ่
โอ้ยมา
มาเพียงแอว
สามโตมา
พิกบู
คนเดียวที่เหลือเจ็บ
พันพิกบูมันใหญ่
ปากมันได้สปากมันห่างยัง
ๆมาน่ะมาแบบ เลี้ยงไว้เผาบ้านโดยเฉพาะได้เลย ครบคือครบบ่ได้เป่าปล่อยได้ครบคือครบตายโลดได้
พระเจ้าลูกคนอยู่เนาะมาเนาะ
เราเบิดนั่นแหละ เราคบน้องเราตายเรา เจ้าไปเป็นเจ้า มาหลับเอา เรียก ไปได้มาไปเราหมดขาไป
แพงเนาะ
ลูกมันก็เป็นเจ้าแค้นยัง อะไรเป็น เป็ดน้อย
ตัวน้อยๆมันก็เป็นตะแพงอยู่เพราะมันใหญ่มากนะมันโหดมากนะ
นี่ผมพูดเป็นญาติแล้ว
หนายนยศใหญ่ๆนะ
นั่นแหละ
ปากใหญ่นะ
อันตราย
ผมเป็นขาข้ามือผมบอกปากมันนะ
กันครบเล็กน้อยก็ไล่ครบไปที่ล้อได้นะ
ปากโลดได้
มีบ้านผู้เดียวเหรอ
ก็เหมือนเนาะ
มาจากของเลี้ยงนี่
เด็กหน่อยอยู่บ้านผู้เดียว
น้องอยู่บ้านผู้เดียว18 ปี
หยอกมันนี่แหละเราก็เลยมามันคบกัน
แต่มันกลัวก็ไม่เอา
ก็บอกจนตายเหรอ
ตายวะ
ต้องแสบเลยเนาะใบมะยมคุยกับตำบักหุ่ง
ถ้าเรากินหมด
กินหมูละ
ครับครับ
กับผัก
ให้ปลาไว้บ้าน
อันนี้แทนน่ะ
ต้องยังเท่า
ก็ห้าไปจะเป็นขาวๆเนาะมันบริแดงอันนี้ตัว
งานอยู่
โอ้ยบอกว่าผมมือมือของผมเป็นหมา เป็นที่เพิ่งก็กล้วย ที่จำเป็นกล้วย
เนี่ย
มันไม่ห้าเล็ก
ใบไง
มีแต่
ถ้าตัวมันยิงจะ
ถูบ้า
ก็คือบ่เห็น
เมื่อก็กล้วยมาแถวทางเนื้อน่ะ ไม่สั่นน่ะ
เออเฮ้ย
โอ้ยพัดลมเอาไปพัดพัดลมน้ำเนาะ มา
ข้าวของงำนะ
อืม
ถ่ายถ่ายถ่าย
สวัสดีพี่น้อง
เย็นมาบ่นะ
หืม
ไปแข่งได้ขายด้วย
คนหน่อยไปคนหน่อยไปหาแค่ ตื่นมาบ่ได้หาว
อืมเย็นเย็น เย็นเย็น
เงียบเลยคนหน่อย
แม่ไม่ลืมเลยแม่
ฮะ
ไปซื้อยา แปรงฟันมาให้หมอเนี่ย ไปเอาให้หมอ
นี่จะเอามากระชอนเลย
เหือหลายหลายเลยหมอเนี่ยหน่อย
ต้นที่ห้า
นั่นน้ำขึ้น
ว่า
ให้อุ้มพาให้นะพืดออกพืดออก
มา มาสิ กินได้ไหม
บ่รู้จักเย็นจักหยัง
เนี่ยมันสิยักไปแล้วสมุนบ่ซ้ำ โอ้บ่ได้กิน
ได้อันเนี้ย
อ่ะนี่นี่นี่ มันอยากกินอยู่จังจับกูไปลูกปะไปลูกปะ
ลงเลยจ้ะ
ไปไปลูก
ลงจ้ะ
แล้วลงไปหาหลินปะ เอากู อ่ะ
คุณแม่เบิ่งอันนี้
น้อง
อ่ะ
ได้คือบอกว่าเออ
ต้องเสียทงคนเนี่ยนะ
ฮะ
ต้องเสือคอยได้ทงดำนี่ข้างหลังนี่
ไม่น้ำเย็นเลยนะดูเย็นนะคือดอกเอาที่เรา
ต้องเสือนั่นแหละ
เริ่มแข็ง
ไอ้ใบบักหนุ่ม
แม่งุ่ม
แข็งมันก็เลย
มันเย็นแข็งว่าลูกใครขับข้าหน่อยก็ได้ อ่ะก็จะขับข้าหน่อยก็ได้ คือขับข้าหน่อยก็ได้
อืมอืม อืมแซ่บไหม
ห้วยจะย่อได้เลยมันสิขึ้นแห้งแท้
อืม
คุณครูสิลูกเลย เด็กลูก
จับยืนนะ
อ่ะ
แบบกลางให้เขาแค่
มันก็มัน
จำคนไข้
อ่ะนั่งนี่แหละ
ครับ อ๋อ
โอ้ยจะกึ่งขับขาจะพ้องลูก ครับ อ่ะซึ่งไปเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่ป่ะไปเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่ทีนะทีมา เป็ดเบิ่งไก่เด้อ เอ้า เป็ดน้อยคือยังสี่โตนี่ ไปทางใดค่ะ
ลูกแปดนะ
อืม นี่ แค่นี้เกลืออยู่
ไปดีไหมมาเราไปครบ
มันน่ะมันสี่ตัวนอนในคันไดนี่ ใกล้แม่ใช่บ่
ทางไงไปอีก
โอ๊ยเอ็มได้มาเบิ่งค่ะ
บ่เสียดอก
คุณเด้ นี่
ไปเถอะวะ
นี่ก็สี่
แปด
สี่ ห้าหกเจ็ดแปดนั่น
เออคือเหยียบไปยังบ่ตายเหยียบเต็มตีนตัวน้อย
งานมันแน่
บ่ตายเลย
ไก่กระเตะเพราะไก่น้อยๆเขาก็ปั้นกระเตะเป็ด
หลอดบ่
อ้าวก็เขาที่ข้าง
เหยียบมันน่ะเต็มตีนค่ะกันอ่อนนุ่ม
อย่าไปเลยจ้าเกี่ยวนะ
ก็จะไปเลย ไปหาเลย
แล้วก็ไปไหนเลย
ฮอดฮอดฮอด ฮอดโอ้ยเดี๋ยวเอาไปดิ เอาไป
เดี๋ยวเราจะปรับไปใส่เลย
หนาวกับว่าหนาวเลยเนาะ
ฮะ
มันคือจะเจอขะยาว
เดี๋ยวให้ถ่าย
อืม
ตั้งแต่เสียพี่ย่าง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 
มึงดูไหมถ้าว่าบ่ฟังวิธีสติกนั่นลัง สุดเต็งเลย อันญาติทำไมจิ้งแขวมันใหญ่เลย ดูมันจะเธอจิ้งแขว
เอ้ยเห็ดจะห้าโมงเฮิงเลยเด้
เพื่อนด้วยค่ะ
มือก็มือข้าง
ก่อนค่ะ
เอาไปมา
จริงจริงจะจริงจริงจะจริงจริง จริงจริงจะจริงจริงจริงจะจริง
เอามา
แต่มีเงินหัดเป็นแสน
ห้าเอา เตี๋ยหาย
บอกกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณอะไรที่มารับชม
ขอบคุณอะไรด้วยจ้า
บ๊ายบายสวัสดีป่าลุง